สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 1 เดือน 9 เนาะค่ะ ก็เป็นมื้อที่ไก่น่ะมาส่งแต่วันที่ 29 แล้วก็ 30 31 1 อันนี้ก็เป็นการให้อาหารมื้อที่ 3 เนาะค่ะ เฮามาสังเกตกัน จากไก่ที่บ่คุ้นชินกับเล้าใหม่เนาะค่ะ เพิ่นก็กินน้ำ กินน้ำไปทุกอันอยู่เด้อค่ะ กินน้ำไปทุกอัน แล้วก็อาหาร เฮามาเบิ่งอาหารกันตอนเช้า ตอนนี้ 8 โมงเนาะค่ะ นี่ค่ะ อาหารก็กินอยู่ กินหลายกว่ามื้อแรก มื้อที่สองก็หลายเพิ่มขึ้น มื้อที่สามมันก็เพิ่มขึ้นเนาะค่ะ ก็สิกลายเป็นความเคยชินของเพิ่นเนาะ อันนี้คือกะสังเกตไปนำทุกมื้อล่ะค่ะ ส่วนมากไก่ก็สิกินอยู่รางแรกเนาะค่ะ กินอยู่รางแรกจนหมด ทีนี้ก็ข้างบนรางที่สอง รางที่สามก็กินเพิ่มขึ้นเนาะค่ะ มื้อใดที่ไก่รู้สึกว่ากินใกล้สิหมด ถ้าตอนเช้าเฮามาเบิ่งจั่งซี้ มื้อถัดไปก็สิต้องให้อาหารเทิงตอนเช้าตอนแลงเนาะค่ะ ก็เพื่อสิเร่งให้ไก่ออกไข่ได้ไวๆ เนาะค่ะ อันนี้ก็สาเหตุก็น่าสิเกิดจากเปลี่ยนหม่อง เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมของไก่เนาะค่ะ เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมของเสียงของอิหยังต่างๆ เนาะ ก็บ่มีตัวใดเหงาเด้อค่ะ บ่มีตัวใดเหงาหรือว่าผิดปกติเด้อค่ะ จากที่สังเกตไก่มาได้ 3 มื้อ 4 มื้อนี่เนาะค่ะ ก็กินอยู่ รู้สึกว่าไก่มันขี้คร้าน <laughs> กินตั้งแต่รางแรกแหม รางแรกหมดเลย รางที่สองกะ รางที่สอง รางที่สามนี่กะประมาณเดียวกันเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิให้อาหาร 7 โลครึ่งคือเก่าเนาะค่ะ มันก็สิได้คิดง่าย เพราะว่าถ้าไก่ 150 โต ถ้ามันกินหมด ถ้าให้อาหารปกติก็คือ 7 โลครึ่งตอนเช้า 7 โลครึ่งตอนแลงเนาะค่ะ ก็สิเป็น 15 โลในแต่ละมื้อเนาะค่ะ เดี๋ยวมาให้อาหารไก่กันเนาะ และนี่ก็เป็นทำความสะอาดขี้ไก่เด้อค่ะ ที่เขาขี้ไว้อยู่ในร่องที่มันบ่มีอาหารนั่นแหมค่ะ เฮาก็ทำความสะอาดแบบนี้เลย เติมอาหารเลย กินละค่ะ ออกมากินละ ขี้คร้านเด้นี่ บ่รู้จักลุกจักยอเด้เนี่ย ออกมากินเต็มเลย รู้สึกว่าให้อาหารมื้อที่สามนี่สิคุ้นชินกว่าเก่าเด้อค่ะ เบิ่งเพิ่นกินเต็มเลย ส่วนมากก็สิเป็นรางข้างล่างที่เพิ่น อาหารที่มันเหี่ยลงไปนี่ก็เป็นอาหารปลาเลยค่ะ แล้วก็การเฮ็ดคอกไก่แบบนี้เนาะค่ะ คิดว่าบ่อยากทำความสะอาดอีหยังหลาย แล้วเฮาก็มีปลา มีสถานที่นั่นไหมคะ มีสถานที่ เพื่อที่สิสามารถเฮ็ดแบบนี้ได้เนาะค่ะ ก็เลยเฮ็ดแบบนี้ แล้วก็คนที่เพิ่นดูแลเนาะค่ะ ตายาย น้องเพิ่นดูแล เพิ่นก็สิบ่ได้เสียเวลาในการทำความสะอาดอีหยังหลาย แล้วก็บ่อยากให้มีกลิ่นเหม็นหรือว่าก๊าซที่บ่ดีจากขี้ไก่เนาะค่ะ มูลไก่ขี้ไก่เฮานี่ล่ะ ก็เลยคิดว่าเอาไว้แบบนี้ดีกว่า แล้วก็อยู่ในสวนนี่เนาะค่ะ ก็ปลูกหลายอย่าง ปลูกไว้ถ้ากิน ปลูกไว้ถ้ากิน เหลือกินก็ขายนั่นแหละค่ะ แล้วเฮาก็สามารถที่สิเอาน้ำ สามารถที่สิเอาน้ำอยู่อัน สูบเอาน้ำอยู่ในอันหม่องสระเนี่ยค่ะ ที่อยู่ข้างล่าง ข้างล่างเล้าไก่นี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ สูบเอาน้ำอยู่นี่ไปหดผักได้ งามค่ะ เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยแหละ และมีประโยชน์ แต่ว่าการเฮ็ดเล้าไก่อยู่ข้างบนน้ำแบบเนี้ยค่ะ ก็คิดว่าค่าใช้จ่ายก็น่าสิหลายกว่าขึงตาข่ายอยู่กับพื้นดินเนาะค่ะ อันนั้นก็ได้ปุ๋ยคือกัน แต่ว่าก็ต้องดูแล ก็ดูแลคนละแบบเนาะค่ะ คิดว่าอันนี้ดูแลง่ายกว่า แต่ว่าการเฮ็ด สำหรับการเฮ็ดเล้าไก่เนาะค่ะ ก็แล้วแต่ไผอยากเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะ อยากได้แบบใด แต่ว่าอาหารไก่ การดูแลอาหารไก่เนี่ยมันก็ราคาพอๆ กัน แล้วแต่ไผสิเลือกอันใดเนาะค่ะ แต่ว่าการดูแลก็แตกต่างกันนิดนึงสำหรับเรื่องเล้าไก่เนาะค่ะ ตอนนี้คือการเลี้ยงใหม่นะคะ เป็นคนเลี้ยงไก่มือใหม่ ก็เลยเอาให้สะดวกเจ้าของก่อนดีกว่า ก็เลยเลือกที่สิเอาอาหาร เอ้ย เลือกที่สิเอาอาหาร เลือกที่สิเอาเล้าไก่แบบนี้เนาะค่ะ คิดว่าง่ายกับผู้เลี้ยงเนาะค่ะ แต่ว่าก็ค่าใช้จ่ายในการสร้างในการนี้ก็ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ แต่เจ้าของคิดว่าแบบนี้ก็ดีเหมาะสำหรับเจ้าของเนาะค่ะ ถ้ามันจั่งใดในอนาคตก็เฮามีสถานที่อยู่ก็อาจสิไปแบบเฮ็ดอีกเพิ่มอีกเนาะค่ะ ถ้ามีประสบการณ์อีหยังที่แบบชินกับการเลี้ยงไก่แล้วบ่ประหม่า มีประสบการณ์แล้วจั่งซี้เนาะค่ะ ก็เริ่มจากการเลี้ยง 150 โตนี่แหละไปก่อน เขาก็ออกมากินละ บ่ออกมาก็มีเด้อค่ะ เรื่องน้ำคือกัน นี่ค่ะ เรื่องน้ำ สำหรับการทำความสะอาดขี้ไก่เนาะค่ะ เอาสายยางเนี่ย ยามนั้นก็เอาสายยางเข้าไปฉีดเลย บ่ให้โดนไก่เนาะค่ะ ทำความสะอาดก็ลงไปในนี่ เรื่องน้ำ ได้ง่ายๆ เลย น้ำเพิ่นก็กินบกลงไปอยู่เด้อ แต่ละอัน แต่ละอัน ก็ค่าใช้จ่ายในการสร้างโรงเรือนไก่นี่ก็เดี๋ยวสิมาอัปเดตในคลิปต่อไปเนาะค่ะ แต่สำหรับการให้อาหารไก่ ไก่ชินไป วันที่ 3 นี่ก็ดีขึ้นเนาะค่ะ ก็คาดว่าดีขึ้นเรื่อยๆ ล่ะค่ะ อาหารก็สิเพิ่มไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ จนให้ครบปริมาณของ 1 ขีดต่อ 1 โตแต่ละครั้งนั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าผู้ใดอยากกดติดตามก็กดติดตามไว้เด้อค่ะ คอยอัปเดตมือใหม่เลี้ยงไก่มันจะเป็นจั่งใดต่อไปเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอไปเอาอาหารอยู่ในคูถังให้ไก่ให้หมดก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ราวที่สองนี่บ่ค่อยมากินเลยนี่ มันก็สิมาออกินแต่อยู่ข้างหน้านี่แหละ ก็สิหมด ก็กินอยู่ ก็รู้สึกว่ากินดีขึ้นกว่ามื้อแรก ก็สิกินไปดีขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ คลิปนี้ก็สิมีแค่นี้แล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ